จิ้มบอกดีๆก่อน เบิ่งสภาพรถแต่ละคันนะครับ พี่น้องเบิ่งทางยากลำบากส่ำใด
เต็ม
เบิ่งให้เบิ่งสภาพ
บ่มี
รถแต่ละคันนะครับ สภาพบ่ต้องห่วงเลย เบิ่งรถที่ใช้เอานะ ขนาดเป็นยางวิบากเลยครับเนี่ย ถ้าว่ามันยางวิบากนี่จบเลยครับ อันนี้ของเฮาไคแน่ครับ ของเฮาเป็นยางวิบากมันก็ไคแน่ ก็ถือว่าบ่เท่าใดครับ เห็ดกอครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮาครับ สำหรับเช้านี้ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้าง อิสระครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้เฮาก็เข้ามาโคกหม่องเก่าแล้วครับ หม่องที่เฮาได้มื้อวานนี่แหละครับ แต่ว่ามื้อนี้จักเฮาสิหมานบ่หมานเนาะ จั่งใดก็มาลุ้นมาติดตามไปนำกันละครับ มื้อนี้ก็มากับทีมงานหลายคนอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็พุ้นละ แยกย้ายกันละครับ ต่างคนต่างไปละครับตอนเนี้ย <laughs> นะครับ เห็ดเฮาได้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ได้เห็ดกอนะครับ หัวก็ได้เห็ดสองดอกนึงครับมื้อนี้ โอ้ ได้เห็ดเผิ้งกับเห็ดกออย่างละดอกครับ เห็ดเผิ้งขาลายกับเห็ดกอดอกงามๆอยู่ครับ ไปครับ ก็ไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิหมานส่ำใดเนาะครับเนาะ ไปครับ เห็ดเผิ้งชาดครับ ไข่เห็ดละโงกครับ ผึ้งแดงครับ ดอกนี่ขึ้นราครับ เอาบ่ได้ ดอกนี่ดู เอาได้บ่เนี่ย ไข่อยู่ครับ ตัวนกยูงอีกตัวหนึ่ง เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกบักใหญ่เลย ป๊าด บ่าวบัน
ครับ
ป๊าด ไปเอามาแต่ไสเห็ด ใส่เอาเบิ่งดู
เก็บนำก้นหมู่ครับ
โอ้ เบิ่งลาวย่างมานำก้นหมู่เบิ่ง
หมู่ย่างไวโพด
โอ้ เบิ่งลาวได้เห็ดผึ้งนกยูง โอ้ มีแต่บักจังๆ เลย โอ้
เรื่องใส่ลาย
จังใดก็อย่าลืมไปเบิ่งคลิปบ่าวบันเด้อครับ เบิ่งลาวเก็บมาแบบใดเนี่ย โอ้ หมานคักแล้ว เบิ่งของเฮาดู
ได้จักดอกเลย
โอ้ย แต่นี่ตนซาดเนี่ย เอาละ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร <laughs> ไปครับ ลุยนำกันต่อไป
ไปหาวนหม่องนี้ก็ไปวนหม่องนี้
ครับ พ่อเราก็ย่างเบิ่งก็พอได้อยู่ ครับ แม่นนะครับ ถือว่าดอกงามอยู่ครับมื้อนี้ แต่คนหลายครับ เต็มโคกคือเก่าล่ะครับ นกยูงอีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆครับ ดอกน้อยก็ต้องเอาละมื้อนี้ ไข่เห็ดละโงกไข่หนึ่งครับ นะครับ <laughs> เป็นโคนเลยครับ ดอกนี้บ่เอาแล้วครับ ดอกน้อยๆ จ่งไว้ก่อนครับ อื่นจั่งมาเบิ่งกัน จั่งมาว่ากันใหม่ ดอกนี้เอา ดอกใดพอเอาได้ก็เอา ขาด โอ้ย บัง ผึ้งแดง พ้อเห็ดก่อแล้วครับบัดนี้ ดอกกำลังงามๆเลยครับ เห็ดก่อ อีกครับ เรื่อง ผึ้งน้อย ผึ้งแดงครับ ดอกนี้เอาได้บ่ล่ะนี่ โอ้ ดอกนี้เป็นราครับ บ่เอาดอก ดอกเป็นรา ไว้เป็นเชื้อ อยู่ข้างกันล่ะครับห่มเดียวกัน แต่อยู่คนละฝั่ง ดอกงามๆเลยครับ เห็ดผึ้งหยัง โอ้เห็ดผึ้งเข่าครับเห็ดผึ้งนายูตัวน่ะ เขืออีกอ่ะ เบิ่งทีมงานครับบัดน่ะเบิ่งพุ่นน่ะแต่ละคนเนี่ยรถ
เดี๋ยวมันจะอีกเนาะ
สภาพรถครับเบิ่งบ่าวบันแค่รถงอกๆอยู่โอ
โอ้
้
หนัก แต่พ่อกันได้ขึ้นมาสามดอก
อาการหนักอยู่ครับ
บอกว่าปุ๊บหาตัวเอ้ยกันที่บอก
พุ่นน่ะแต่ละคนน่ะโอ
เห็ดกว่าแล้วหรือว่าเห็ดนั่นโอ้ยก็หาอยู่ใส่
้
มันอยู่นั่นแหละ
สำรวจแต่ละคนดู เบิ่งหยังไปเบิ่งหยังเด้อน่ะใส่เบิ่งเห็ดเจ้า
ไม่ยังเอาไปยังไง
โอ้ยพวกผมไปใช้ทอแขน
ที่กินอย่างนั้นหรอบัดเนี่ย
โอ้ เห็ดมา
ที่กินอย่างนั้นน่ะกินคำเดียวเท่านั้นเลย
เดี๋ยวก็กินมันมองมันกินได้นั่นแหละ
โอ้ยเกี่ยวเต็มตาตาหน่อยที่จังเลยนะ
แต่ละคนนะครับมื้อนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับแต่ละคนนี่ก็ได้ก็พอได้แกงอยู่ดอก เบิ่ง แต่ละคน ละของมันก็ว่า ไปแค่รถแล้วก็สิกลับบ้านกันตัวครับบัดนี้ รออีก2คนครับ สมาชิกเฮาทีมงานเฮายังบ่มาอีก2คนจักหลงไปทางใดบ่
ตุ้ยวัดเนี่ย
บ่ฮู้นะครับเหลือ2คัน
ตุ้ยวัดเห็นอยู่ข้างล่าง
มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับนี่แหละครับโชว์ผลงานของเฮาก่อนคนแรกครับ ของเฮากะหมานก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับเนี่ยเฮากะหมานก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับดอกงามๆอยู่ มื้อนี้ก็มาซ้ำหมายเก่าแล้วครับเนี่ยก็ถือว่าดอกงามอยู่ครับเนี่ยเพราะว่า มันก็เป็นเห็ดที่กำลังออกเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คนหลายคักครับ แล้วก็มีเห็ดเผิ้งชาดแหน่นิดหน่อย แล้วก็มีเห็ดก่อนำแหน่ครับ เห็ดก่อนี่หลงมาจั่งใดบุ บ่แน่ดอกครับ อาจสิได้เก็บเห็ดก่ออีก เพราะว่าเห็ดก่อกำลังเริ่มซอแซ กำลังเริ่มสิออกแล้วครับ ของเฮาก็หมานก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงล่ะครับ ส่วนหลาย แล้วก็เป็นเห็ดก่อ แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งแดงนิดๆหน่อยๆครับ มาเบิ่งของบ่าวบันครับบ่เนี่ย ของบ่าวบันได้อีหยังมื้อเนี่ย
โอ้ นกยูงล้วนๆครับ
โอ้ บ่าวบันนกยูงล้วนๆ โอ้ เบิ่งดอกนี่นะครับเดี๋ยวเบิ่ง ดอกนี่บักใหญ่เลย โอ้โห สุดยอดเลยครับ
กำลังงาม
รสชาติเป็นจั่งใดบ่าวเนี่ย
หวานอยู่ครับ
หวาน แกงหวานจ้อยๆ เห็นบ่
ครับ
เห็ดอันใดก็มีแต่หวานจ้อยๆแท้บ่าวบันว่าซั่น
หวานจ้อยอย่างเดียว
<laughs> เอาว่า เอาของบ่าวบันกะหมานเป็นเห็ดผึ้งนกยูงล้วนๆนั่นวะ
ครับ
โอเค บัดนี้มาเบิ่งของบ่าวยงครับ ของบ่าวยงหมานอีหยังเนี่ย
ผึ้งแดงครับ
โอ้ ของบ่าวยงก็โหคักเด้ครับ ขอเบิ่ง ว่า เห็ดผึ้งแดงครับ เบิ่งเห็ดผึ้งแดงบ่าวยงครับ เบิ่งเห็ดผึ้งแดง
กำลังงาม
โอ้ กำลังงามเลยครับเนี่ย ไปลอยเอามาแต่ไสบุเนี่ย หมู่ได้เห็ดผึ้งนกยูง เจ้าของได้เห็ดผึ้งแดงครับ นี่แหละครับ การหาอยู่หากินมัน คือจั่งวาดว่าหมานไผหมานมันเนาะครับเนาะ แต่ละคนนี่ก็หมานบ่คือกันดอกครับ
มื้อเราสิลอยไปเอาเด้เนี่ย
จั่งใดก็มื้ออื่นก็พบพ้อกับทีมงานเฮาคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าจักสิมาจักคนบ่ฮู้ครับมื้ออื่นน่ะ เพราะว่าทางมันก็ยากลำบากเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้ล่ะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกซับทุกเม้น ทุกการติดตาม ทุกการรับชมครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ เห็ด
หมาน โอ้ มื้อนี้หมาน
หมาน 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 สูสีกัน มื้อนี้บ่มีแพ้มีชนะครับ <laughs> ท่อกัน ท่อกัน